ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เล่นเศรษฐีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอีเวนต์นะครับ มันเป็น Dark School นะครับ ก็ไปอ่าน skill มันก่อนกันเลยนะครับ อีเวนต์นี้ผมบอกไว้ก่อน ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ผมขอบายนะครับ ผมผมจะไม่เล่นนะครับอีเวนต์นี้นะครับ จะมารีวิวเฉยๆว่ามันทำยังไงยังไงแบบนั้นนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็กดข้ามมากันเลยก็ได้นะครับ ผมไม่ว่านะครับ ผมแค่จะมาอ่านให้ฟังเล่นยังไงแบบนั้นเฉยๆนะครับ จะไม่มาสุ่มหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมก่อนจะอาชีพอะผมลองสุ่มไปแล้ว มันยากจริงๆนะครับผม ก็ตัว Dark เทพีสคูนะครับความสามารถมันก็คือ ป้ายแดงนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ skill เสริมนะครับ เมื่อก่อสร้างโอกาส สามสิบสาม อัปเดตสิ่งก่อสร้างหนึ่งหลัง ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่มันคือถ้าไม่ออกมันจะเพิ่มทีละสองนะครับ เป็น skill แบบเติบโตครับ เพิ่มเสร็จมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันออกนะครับ แล้วก็ไปอ่านอีเวนต์กันเลย พาไปอ่านนะครับ ย้ำเลยนะครับ ใคร ใครที่ไม่อยากดูก็กดข้ามไปเลยนะครับ ผมแค่จะมาอ่านให้ฟังเฉยๆนะครับ ว่ามาเล่นยังไงนะครับ ก็เสียงฟ้าร้องไง อย่าสนใจเลยเราอ่านกันนะครับ นี่ครับ นะครับ บั๊กมันก็คือ อ่านให้ฟังครับ ของบินยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของของบินยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าได้ S บวกก็จะได้ สองร้อยเพชรนะครับ กิจกรรมแลกเปลี่ยนรับดาร์กเทพีสคูลนะครับ นี่นะครับ จรวดของดาร์กนะครับ จรวดของดาร์กเซเวคูครับ สามอัน มันจะได้ดาร์ก มันจะได้ตัวพวกนี้นะครับ ดาร์กเทพีสคูล เทพีอูด เวิร์ด ดันดี แล้วก็ชาร์ลอตนะครับ ไวคิโอพัตตานะครับ แล้วก็ เชื้อเพลิงจรวดนะครับ ได้ดาร์กเทพีสคูล ก็แบบมันตัวซ้ำๆอะไรแบบนั้นนะครับ ตัวเก่าๆ ที่เขาว่ายอดฮิตมันตัวฮิตมัน นี่ครับ ก็วิธีที่จะได้มันก็ต้องสุ่มห้าเพชร เออไม่ใช่ห้าเพชรดิ สิบเพชรกับห้ากุญแจครับ สิบเพชรกับห้ากุญแจ นะครับ มี มีวิธีเดียวนะครับ ก็สุ่มเอานะครับ สุ่มห้า ห้ากุญแจกันครับ ห้ากุญแจแล้วก็สิบเพชรนะครับ ผมรับรองเลยครับ ออกยากครับ อีเวนต์นี้มันจะมาทำไมไม่รู้อะ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แค่เอามารีวิวเฉยๆนะครับ ผมจะไม่เล่นนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ก็ต้องรอวันอังคารนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และสุดท้ายคนดูก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ